สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะพูดถึงการกำกับดูแลกิจการในประเทศรัสเซีย จากกรณีศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วย สาม หัวข้อนั่นก็คือ ภาพรวม ข้อค้นพบและประเด็นที่สำคัญ รวมถึงแนวทางในการป้องกันหรือแก้ปัญหาด้านการกำกับดูแลกิจการ จากการศึกษาจาก Case Study ของประเทศรัสเซีย พบว่าประเทศรัสเซียนั้นมีการถือหุ้นแบบกระจุกตัว การควบคุมโดยบุคคลภายใน กฎหมายคุ้มครองผู้ถือหุ้นอ่อนแอ มีการเปิดเผยข้อมูลที่จำกัด รวมถึงตลาดทุนไม่มีประสิทธิภาพ และเกิดการแทรกแซงจากภาครัฐในธุรกิจเอกชน ประเด็นที่สำคัญในกรณีศึกษานี้ก็คือข้อที่ หนึ่ง การถือหุ้นแบบกระจุกตัว และอิทธิพลของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ส่งผลให้การกำกับดูแลกิจการขาดความสมดุล และขาดกลไกการตรวจสอบที่เป็นอิสระ ซึ่งส่งผลเสียและก่อให้เกิดความเสียหายภายหลัง ต่อกิจการ รวมถึงการเกิด Agency Cost จากการเชื่อใจฝ่ายบริหารตามมาด้วย ข้อที่ สอง อำนาจที่ไม่สมดุลของผู้ถือหุ้น เนื่องจากอำนาจการควบคุมส่วนใหญ่อยู่ที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ และกรรมการส่วนมากไม่ได้เป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้นรายย่อย อีกทั้งกฎหมายการคุ้มครองของผู้ถือหุ้นรายย่อยอ่อนแอ เป็นผลให้อาจเกิดปัญหาโทเคนิซึมที่ถูกกีดกันจากคนกลุ่มใหญ่ ในส่วนของข้อที่ สาม ความโปร่งใสและการเปิดเผยข้อมูลที่จำกัด ซึ่งทำให้นักลงทุนไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลทางการเงินที่ถูกต้องและครบถ้วนได้ ต่อไปในข้อที่ สี่ ตลาดทุนไม่มีประสิทธิภาพ การขาดความโปร่งใสทำให้ผู้ถือหุ้นไม่สามารถตรวจสอบการดำเนินงานของบริษัทได้อย่างเหมาะสม เนื่องจากกฎหมายกำหนดให้มีการเปิดเผยข้อมูลในระดับที่ต่ำมาก การทำธุรกรรมระหว่างบริษัทในเครือมักถูกปกปิด และรัฐควบคุมสื่ออย่างเข้มงวด ทำให้ข่าวสารเกี่ยวกับปัญหาด้านการกำกับดูแลกิจการถูกจำกัด ส่งผลให้ตลาดทุนมีความเสี่ยง และนักลงทุนขาดความเชื่อมั่น และประเด็นปัญหาข้อสุดท้าย การแทรกแซงของรัฐบาลและปัญหาคอร์รัปชัน โดยรัฐบาลรัสเซียเข้ามาแทรกแซงกิจการของบริษัทเอกชน จากการใช้กลยุทธ์กฎหมายเรื่องภาษี รวมถึงการคอร์รัปชันแพร่หลายในระดับภูมิภาค โดยที่เจ้าหน้าที่รัฐรับสินบนจากธุรกิจท้องถิ่น จากประเด็นปัญหาการกำกับดูแลกิจการของประเทศรัสเซีย มีแนวทางป้องกันหรือการแก้ปัญหาทั้งหมด หก ข้อ ดังนี้ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง เพิ่มการคุ้มครองของผู้ถือหุ้นรายย่อย โดยปรับปรุงกฎหมายและข้อบังคับ สนับสนุนให้มีกลไกร้องเรียนและไกล่เกลี่ยข้อพิพาท รวมถึงสร้างระบบการกำกับดูแลที่ทำให้คณะกรรมการบริษัทมีความเป็นอิสระมากขึ้น โดยเพิ่มสัดส่วนของคณะกรรมการจากภายนอก ข้อที่ สอง ส่งเสริมความโปร่งใสและการเปิดเผยข้อมูล โดยให้บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ต้องเปิดเผยข้อมูลทางการเงินและธุรกรรมที่สำคัญ และควรบังคับให้มีการตรวจสอบบัญชี โดยบริษัทตรวจสอบบัญชีอิสระ ส่งเสริมให้องค์กรให้ความสำคัญและความโปร่งใส โดยเปิดเผยข้อมูลตาม legal obligation รวมทั้งควรบังคับใช้ fiduciary duty อย่างเข้มงวดค่ะ แนวทางข้อที่ สาม ปรับปรุงโครงสร้างตลาดทุนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำได้โดยการเพิ่มความเข้มงวดของกฎระเบียบการซื้อขายหลักทรัพย์ ส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นธรรมในตลาดทุน และลดการผูกขาดของกลุ่มนักลงทุนรายใหญ่ ส่งเสริมให้มีองค์กรภายนอกที่ทำหน้าที่กำกับดูแลตลาดทุน ข้อที่ สี่ ลดการแทรกแซงจากภาครัฐและแก้ปัญหาคอร์รัปชัน โดยปฏิรูปกฎหมายและระบบราชการ สร้างกลไกการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐ โดยมีหน่วยงานอิสระที่ทำหน้าที่ติดตาม และรายงานความไม่โปร่งใส รวมถึงสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งผู้บริหารระดับสูงในหน่วยงานรัฐที่ดูแลเศรษฐกิจอย่างเป็นธรรม ข้อที่ ห้า เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของนักลงทุนและผู้มีส่วนได้เสีย โดยการให้อำนาจแก่ผู้ถือหุ้นรายย่อยในการเข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้น ส่งเสริมให้กองทุนรวมและนักลงทุนสถาบัน มีบทบาทในการร้องเรียนให้บริษัทดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใส กระตุ้นให้มีการลงทุนในบริษัทที่มีมาตรฐานในการกำกับดูแลกิจการที่ดี และแนวทางข้อสุดท้าย ปรับปรุงในเรื่องของระบบยุติธรรมและบทลงโทษ โดยบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด รวมทั้งปรับปรุงระบบยุติธรรมและบทลงโทษค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะมีประโยชน์กับผู้ที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ